Love with you, love with you, feels so true.
นะคะทุกคนวันนี้อยู่กับไอซ์แล้วก็พี่จ๋าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แน่นอนค่ะว่าเรามาถือกล้อง vlog อย่างนี้นะคะ เราก็คือมี vlog มาให้ทุกคนได้ชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไอซ์กับพี่จ๋านะคะ จะพาทุกคนไป ไปไหนคะ ส้มต กินส้มตำนะคะ ซึ่งเป็นส้มตำที่ไกลมากพอสมควรนะคะ ก็คือเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเสม็ดนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้าถึง จังหวัดระยองแล้วนะคะ อีกประมาณ สี่สิบเก้า นาทีเราจะถึงท่าเรือนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ
The last thing goes, they expand and shrink.
สวยมาก
Memories blur faster than you think. One moment forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink.
ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนนั่งรถนะคะ ไปท่าเรือเสม็ดนะคะ อีกประมาณ สี่สิบ กว่านาทีเราก็จะถึงท่าเรือนะคะ ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นเสม็ดในรอบ หลายครั้งของไอซ์แล้วก็พี่จ๋ามากๆแล้วนะคะ เรากันมากันสองวัน หนึ่งคืนนะคะถ้วนนะคะ ทุกคน ถือว่าเป็นการพักผ่อนเล็กๆน้อยๆของเราสองคนนะคะ ก็เป็นทริปเล็ก ๆ ที่จะพาทุกคนมาดูว่า vlog ไปเสม็ดเนี่ยเรา ไปที่ไหนเรากินอะไรนะคะ แล้วก็บนเสม็ดเนี่ยมีคาเฟ่อะไรน่ารักน่ารักมาอัปเดตให้กับทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เสม็ดนะคะ
Moment's forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim. So hold on tight to now, 'cause time won't wait for you. In this elastic flow, each second's precious too. Clock hangs still, but count down till this world of ours. They stretch like rubber bands of fly like shooting stars. Elastic goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim. So hold on tight to now, 'cause time won't wait for you. In this elastic flow, each second's precious too.
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือแล้วนะคะ ท่าเรือที่ไอมาขึ้นคือท่าเรือนวลทิพย์เนาะจะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไอรอพี่จ๋าไปเก็บของแล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วนะคะ ตั๋วก็คือจะมีแบบเป็นเรือช้าแล้วก็สปีดโบ๊ทเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่ซื้อตั๋วนะคะว่าราคาตั๋วเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ไอมาทุกครั้งไอก็จะเดินทางด้วยสปีดโบ๊ทตลอดนะคะ ทุกคน แต่ว่ารอบเนี้ยอยากลองเรือช้ากันดูบ้างก็เลยเดี๋ยว จะไปถามรายละเอียดว่าเรือช้าเนี่ยจะมี ออกทุก กี่ชั่วโมงนะคะ ก็ท่าเรือที่เรามาจะเป็นท่าเรือบ้านเพ ท่าเรือบ้านเพนะคะ ทุกคนก็เวลามาถึงเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยจอดรถไว้ตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเขาจะพาไปเก็บรถอีกที่หนึ่งแล้วก็นั่งเป็น feel เหมือนรถซาเล้งนะคะ เข้ามาที่ท่าเรือตรงนี้ ค่าจอดเนี่ยจำไม่ได้ว่าน่าจะประมาณครั้งคืนก็คือคืนละหนึ่งร้อยบาท ก็เดี๋ยวรอพี่จ๋ามาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันนะคะ
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into the sky. You and I forever, wild and free.
เขานึกว่าเราเป็นต่างชาติเหรอ แล้ว
Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds colors.
ทุกคนตอนนี้เราถึงเกาะเสม็ดกันแล้วนะคะ ข้ามเกาะมาด้วยเรือสปีดโบ๊ทสิบห้านาที แล้วเราก็มาซื้อตั๋วนะคะ คนละสี่สิบบาท
คน เขาจะเก็บเราเป็นต่างชาติ
แต่ว่า ใช่แต่ว่าตลกมากก็คือ เขานึกว่าไอ้กับพี่จ๋าเป็นต่างชาตินะคะ ทุกคนเขาก็เลยคิดราคาบัตรอะเป็นต่างชาติ แต่ความเป็นจริงเราก็เลยไปแก้กับตรงเมื่อกี้ว่าเราเป็นคนไทยนะคะ ก็ค่าตั๋วคนละสี่สิบนะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเช่ารถนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านประจำที่เวลาเรามาเสม็ดเรา มาเช่ารถ ร้านจะอยู่ข้างเซเว่นนะคะ ทุกคนบริการดี สภาพใหม่มาก น้ำมันเต็มถัง ร้านนี้เลย
หนูจะซื้ออะไรปะล่ะน้ำแข็งซื้ออะไร
ไม่ต้องเอาก็ได้ ไฮค่ะทุกคนตอนนี้ก็ warp มาอยู่บนที่ที่พักแล้วนะคะ ไอพักเป็นที่ซันคาวเกาะเสม็ดนะคะ อันนี้ไอพักเป็นครั้งที่สองแล้วนะทุกคน คือครั้งแรกเนี่ยมันเป็นห้อง type แบบธรรมดานะคะ ส่วน type วันนี้ที่เราพักกันเนี่ยคือมีอ่างนะคะจากุชี่ เดี๋ยวส่อง outfit วันนี้ก่อน ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวไอจะมารีวิวห้องแยกให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ที่ไอยืนก็คือ มีอ่าง
เอาหวีมาไหม
<laughs> สุดคุณสุดนะ
เอาหวีมาไหม
มีน่าจะเอาหวีเล็กมาอยู่ในกระเป๋าสีน้ำตาล นะคะ ก็คือที่พักนี้นะคะ ก็คือสามารถจองผ่าน Agoda มาได้เลยเนาะ ไอก็จองผ่าน Agoda นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป กินข้าวเนาะ แล้วก็ไปตลอดถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราแต่งตัวกันก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือบริเวณห้องนะคะ คือเรา ลงไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าเราไปกินอะไรนะคะ ที่บนเกาะเสม็ดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หาดทรายแก้ว คืออยากให้ดูน้ำเสม็ด สองพันยี่สิบห้า คือใสมาก ทุกคนน้ำใสมากเลยอ่ะ ไอจะไม่ได้มาไอมาเสม็ดน่าจะปีหรือสองปีที่แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูว่าน้ำเสม็ดใสมาก ว้าว ทุกคนมันสวยมากเลย เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่ต่อไปนะคะ ว่าไอจะไปไหนต่อนะ แต่คือน้ำเสม็ดมันสวยมากทุกคนคือใครมา ตอนนี้ก็คือไม่ผิดหวังแดดแรงอยู่พอสมควรนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free.
ทุกคนเมื่อกี้เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปร้านส้มตำนะคะเป็นร้านประจำที่เวลามาเสม็ดแล้วต้องมา เราไปทานเดี๋ยวไอจะพาไป ทางค่อนข้างจะแบบชันๆหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านส้มตำนะคะ
ใช่ปะวะแต่ขอโทษนะ เพราะว่าเราขับมาเราก็ยังไม่ผ่านอะไรใช่ปะ
ใช่
ร้อย
ที่มันจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกปะแล้วมาเจอร้านส้มตำก่อนอะ
มันก็คือทางนี้ปะพี่ไอ
เออ
ทาง แบบ ก็คืออยู่ตรงหัวโค้งนี่ไง
เปิดใช่ไหม เปิดใช่ไหม ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ส้มตำดงกกนะคะ
ก็บาดคอหนู
เป็นร้านประจำที่เวลาเรามาเกาะเสม็ดแล้วเราจะต้องมา ทานส้มตำก็คือ เราสั่งกันไปเยอะมากๆเลย มีทั้ง ตำมะม่วงตำ ไทย แต่ราคาดีนะ แล้วก็มีปลาดุกย่างด้วยทุกคนเดี๋ยว อาหารมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันนะคะ ตอนนี้อาหารของเรามาแล้วนะคะทุกคน ช่ำช่ำ เมนูแรกที่เราจะให้ดูอันนี้เป็น คอหมูย่าง ทุกคนดู
กลับไปแอบเพิ่มมา
เดี๋ยวความฉ่ำของคอหมูย่างนะ ต่อไป อันนี้เป็น ต้มยำต้มแซ่บไม่ใช่ต้มยำต้มแซ่บนะคะทุกคน
แซ่บ
ก็จะข้นๆหน่อย ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นตำมะม่วงนะคะ ไม่ได้ใส่ปลาร้าเนาะ ก็จะเป็นเหมือนยำมะม่วง แล้วก็ทีเด็ดของเราตรงนี้จะเป็นปลาดุก นี่ ครั้งที่แล้วเรามาเราก็สั่งปลาดุก คือเลิศ
เราโดนร้านนี้ตกเพราะปลาดุก
ใช่ต่อไปนี้เป็นอะไรยำวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ signature Thailand เรามาเสม็ดนะคะ แต่เรากินผัดไทย ผัดไทยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็เป็นตำไทยก็หมดแล้ว มื้อนี้ก็มาทานกันที่ส้มตำลุงกบนะคะ
อาหารว่าง
ใครมาเสม็ดก็แนะนำแนะนำให้มาทาน ลองมาทานนะทุกคน น่าจะอร่อยน่าดู เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ชิมต้นกรอบแบบเจียวๆจริง สวยมาก ส่งว่าอะไรแบบโน่ แบบมันจี